โอ้มื้อนี้ก็มาซ่าแน่เนาะว่าสิได้แนวมาไอ้ลาบไอ้หมูน้ำตกน้ำตกหมูเนาะ
ครับ
เอาจากเมนูกันยังดีมื้อนี้เมนูสนามเฮา แซ่บเด้อเฮียปอนนี่นะครับโอ้อย่างงามเลยนะครับอย่างมากก็นั่งดีเลยนี่ อืม ยังเป๊ะ มาซอยบ่
รอชิมครับ
โอเคแผนกชิมนะครับ อ้าวใส่ผงนัวลงไปนะครับไอ้ น้ำตกหมูเฮามื้อนี้ต้องแซ่บไปเลยล่ะ
จักหน่อย
อ่าเอารสใส่ลงไปหลายๆรส ปลาลงไปนะครับอืม
คั่วครับ
ข้าวคั่วนี่ขาดไม่ได้เลยล่ะ
แม่นครับ
ของแซ่บเลยนี่เป็นยังก็แซ่บบ่ว่าสิเป็นออมเป็นลาบเนาะ
ครับ
เออ พริกผงนะครับนี่พริกป่นแซ่บๆอันนี้พริกผงยายพ่งหรือเปล่าบุนี่ยายพ่งแล้วเห็ดเผ็ดเติบอยู่เด้ที่บอกให้ อ้าวใบมะกรูดซอยใส่ลงไปนะครับเพิ่มความหอมนะครับ น้ำบีบลงไปโหลดนะครับนี่ นัวขนาด ได้นะครับสองเพียง หอม หั่นใส่ลงไปนะครับมันเป็นหอมบัวหอมเปรย์นะครับ อ้าวคนบาดที่นี่ โอ้มันนี่ได้ไต่ไฟได้บัดนี้เฮ็ดกับเฮ็ดกับข้าวบัดนี้มันมามืดเนาะแนวยามยามหนาวมันเป็นซี่เนาะ
แม่นครับมืดไวครับ
อืมหมดไว้ เป๊ะชิมดู เป็นไง
อืมสุดยอดครับจ่า
เออเออสุดยอดสุดยอด
ฝากติชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงโกจะพานัวเพื่อได้นำเสนอชีวิตการเป็นอยู่ของน้องๆทหารกองประจำการ ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ